สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆ ถึงเรื่องราวที่ น่าทึ่งมากๆ จากพระสูตรหนึ่งในพระไตรปิฎกนะครับ ชื่อว่าธาตุวิภังคสูตร เป็นเรื่องการพบกันโดยบังเอิญระหว่างพระพุทธเจ้ากับภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อปุกุสาตินะครับ ในโรงปั้นหม้อ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง ๆ นะคะ คือลองนึกภาพตามนะคะ ภิกษุปุกุสาติรูปนี้เนี่ย ท่านมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากๆ ถึงขนาดออกบวชอุทิศให้พระองค์เลย ทั้งๆที่ยังไม่เคยเห็นพระพักตร์พระองค์จริงมาก่อนเลยนะคะ
ครับผม แล้วคืนนั้นที่โรงปั้นหม้อ ท่านก็ไม่รู้เลยว่าคนที่มาขอพักค้างคืนด้วยน่ะ คือพระศาสดาที่ท่านเคารพบูชาอยู่
ใช่ค่ะ ไม่รู้เลย
โห แค่เริ่มก็น่าติดตามแล้วนะครับ เหมือนพล็อตหนังเลย แล้วพอพระพุทธเจ้าทรงเห็น อิริยาบถที่น่าเลื่อมใสของท่านปุกุสาติที่กำลังนั่งสมาธิ พระองค์ก็เลยเข้าไปสนทนาด้วย จนกระทั่งทรงทราบว่า อ๋อ ภิกษุรูปนี้บวชอุทิศพระองค์เอง
ค่ะ และตรงนี้เองค่ะ ที่เป็นจุดสำคัญมากๆ พอพระองค์ทรงทราบถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ศรัทธาอันแรงกล้าของท่านปุกุสาติแล้วเนี่ย พระองค์ก็เลยตัดสินพระทัยที่จะแสดงธรรมแบบว่าเป็นแก่นธรรมสำคัญให้เลย
แสดงธรรมกันตรงนั้นเลยเหรอครับในโรงปั้นหม้อเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ตรงนั้นเลย พระองค์เริ่มด้วยการวางโครงให้เห็นภาพรวมก่อนเลยค่ะว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยนะ ประกอบไปด้วยธาตุ6อย่าง แล้วก็มีแดนสัมผัส 6 ทาง มีความหน่วงนึกทางใจเกิดขึ้นได้ 18 แบบ แล้วก็มีธรรมะที่ควรตั้งไว้ในใจอีก 4 ประการ
โห โครงสร้างชัดเจนมากเลยนะครับธาตุ6อย่างนี่ นอกจากดินน้ำลมไฟที่เราพอจะคุ้นเคยกันดี มีอะไรอีกบ้างครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นอกเหนือจากธาตุดิน ปฐวีธาตุ น้ำ อาโปธาตุ ไฟ เตโชธาตุ ลม วายโยธาตุที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้แล้วนะคะ ก็ยังมีอากาศธาตุ คือช่องว่างต่างๆ ในร่างกายเรา แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ วิญญาณธาตุ
วิญญาณธาตุ
ค่ะ คือธาตุรู้ หรือตัวรู้ที่ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ต่างๆอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ทีนี้พระองค์ก็ทรงสอนให้พิจารณาธาตุแต่ละอย่าง ทั้งที่อยู่ภายในตัวเรา เช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง หรือความร้อนในกาย ลมหายใจเข้าออกพวกนี้ค่ะ แล้วก็พิจารณาธาตุภายนอกด้วย แล้วให้เห็นตามความเป็นจริงเลยว่า ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เพื่อที่เราจะได้คลายความยึดมั่นถือมั่นลงไป
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าให้เราแยกส่วนประกอบของสิ่งที่เรียกว่าตัวเราออกมาดูทีละชิ้นๆ ให้เห็นว่ามันก็แค่ส่วนประกอบไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง แล้วแดนสัมผัส 6 กับความหน่วงนึก 18ล่ะครับ อันนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ค่ะ แดนสัมผัส 6 ก็คือประตูรับรู้ของเราทั้ง 6 ทางนั่นเองค่ะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ พอประตูเหล่านี้ไปกระทบกับสิ่งเร้าภายนอก หรือที่เรียกว่าอารมณ์ ซึ่งก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย แล้วก็ธรรมารมณ์คือเรื่องที่ใจคิดนึก มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าผัสสะหรือการกระทบกันขึ้น พอกระทบปุ๊บ ก็จะเกิดความหน่วงนึก หรือปฏิกิริยาทางใจตามมาทันที
3 แบบมีอะไรบ้างครับ
หรือรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์คืออุเบกขา พอเอา 3 ความรู้สึกนี้ไปคูณกับประตูรับรู้ 6 ทาง ก็เลยกลายเป็น 18 แบบ นี่คือกลไกที่มันเกิดขึ้นในใจเราตลอดเวลาเลยนะคะ
โอ้โห ละเอียดจริง ๆ ครับ เหมือนเห็นแผนผังการทำงานของจิตใจเลย ชัดเจนมากครับ และสุดท้ายคือธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจ 4 อันนี้คือหลักปฏิบัติใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นเหมือนคุณธรรมหรือเครื่องมือ 4 อย่างที่เราต้องมีไว้ในใจเพื่อการปฏิบัติ คือ 1. ปัญญา ความรอบรู้ในสิ่งที่กำลังพิจารณาอยู่ 2. สัจจะ คือความจริงใจ ความซื่อตรงต่อสภาวะที่เกิดขึ้น 3. จาคะ คือความสละ สละความยึดติด สละกิเลสต่างๆ ออกไป และ 4. อุปสมะ คือความสงบ การระงับใจจากกิเลสจากความฟุ้งซ่าน ทั้ง 4 อย่างนี้ต้องทำงานไปด้วยกันค่ะ
เข้าใจครับ และจากนั้นพระองค์ทรงอธิบายเรื่องความรู้สึก หรือเวทนาต่อไปอย่างไรครับ
พระองค์ทรงชี้ให้เห็นธรรมชาติของเวทนานะคะ ว่าความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะมีผัสสะคือการกระทบกันของอายตนะภายในกับอารมณ์ภายนอก เปรียบเหมือนไฟที่เกิดจากการเอาไม้สองอันมาสีกันนะคะ
อ๋อ ครับครับ
พอมีการเสียดสีหรือกระทบกัน ไฟหรือเวทนาก็เกิดขึ้น แต่พอเราแยกไม้สองอันนั้นออกจากกัน การเสียดสีมันหยุด ไฟก็ดับ เวทนาก็เหมือนกันค่ะ พอผัสสะดับไป เวทนามันก็ดับตามไปด้วย มันไม่เที่ยง ไม่คงทน ไม่ใช่ตัวตนอะไรเลย
การเห็นความไม่เที่ยงแบบนี้ มันจะนำไปสู่อะไรต่อครับ
ก็นำไปสู่การคลายความยึดมั่นในเวทนาลงเลยคะ คือพอเห็นว่าสุขมันก็ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง เฉยๆก็ไม่เที่ยง จิตมันก็จะเริ่มคลายความยินดียินร้ายลง จนกระทั่งเข้าสู่สภาวะอุเบกขา คือความเป็นกลาง ความวางเฉยที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เหมือนทองคำที่ถูกหลอมไล่ขี้แร่ออกหมดแล้ว ซึ่งจิตที่เป็นอุเบกขาแบบนี้ก็จะตั้งมั่นพร้อมที่จะนำไปใช้ประโยชน์ เช่น ใช้ในการเจริญฌานสมาบัติให้สูงขึ้นไปได้
เหมือนจิตสะอาดพร้อมใช้งาน
ใช่ค่ะ แต่มีจุดที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกคือพระองค์ทรงสอนว่า แม้แต่อุเบกขาที่ประณีตมากๆ หรือแม้แต่สภาวะฌานต่างๆ ที่ได้เนี่ย มันก็ยังคงเป็นสังคตะ คือเป็นสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา ไม่ใช่สภาวะนิพพานที่แท้จริง
โอ้โห อันนี้เริ่มลึกซึ้งแล้วนะครับ ขนาดอุเบกขาที่ว่าดีที่ว่าสงบก็ยังไม่ใช่ที่สุด ยังเป็นของปรุงแต่งอยู่
ใช่ค่ะ ยังไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย
แล้วอะไรคือทางหลุดพ้นที่แท้จริงล่ะครับ
ทางหลุดพ้นที่แท้จริง ก็คือการใช้ปัญญาที่เราตั้งมั่นไว้นั่นแหละค่ะ เห็นความจริงทั้งหมดนี้ เห็นว่าสภาวะทั้งหลายมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน รู้ว่ามีแต่สัจจะคือนิพพานเท่านั้นที่ไม่ปรุงแต่ง เป็นความจริงสูงสุด แล้วก็ใช้จาคะ คือสละความยึดถือในทุกสิ่งทุกอย่างออกไปให้หมด แม้แต่ในอุเบกขา หรือในสภาวะจิตที่ดีๆ ก็ไม่ยึดติด จนเข้าถึงอุปสมะ คือความสงบที่แท้จริงจากกิเลสโดยสิ้นเชิง คนที่เข้าถึงสภาวะนี้ได้ ท่านเรียกว่ามุนีผู้สงบค่ะ คือเป็นผู้ที่ไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นนั่น เราเป็นนี่ หรือเราจะมีเราจะไม่มีอีกต่อไป เหมือนกับว่าได้ถอนลูกศร คือความยึดมั่นในอัตตาตัวตนออกไปแล้วนะคะ พอดับความยึดมั่นตรงนี้ได้ ก็ไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป
ฟังดูเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติจริง ๆ ครับ แล้วกลับมาที่เรื่องของท่านปุกกุสาติแหละครับ พอท่านได้ฟังธรรมอันลึกซึ้งนี้จบแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อครับ
พอพระธรรมเทศนาจบลงนะคะ ท่านปุกกุสาติก็รู้ได้ทันทีเลยค่ะว่า ผู้ที่แสดงธรรมให้ท่านฟังอยู่เนี่ย คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านเคารพบูชามาตลอด
รู้ได้ยังไงครับ หมายถึงมีอะไรบอกหรอครับ
ในพระสูตรไม่ได้บอกรายละเอียดตรงนั้นนะคะ แต่เหมือนกับว่าท่านเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง เกิดปัญญา รู้ได้ด้วยตนเอง ท่านก็เลยรีบกราบขอขมาพระพุทธเจ้า แล้วก็ทูลขออุปสมบทเป็นภิกษุในพระธรรมวินัยทันทีเลยค่ะ
แล้วพระองค์ก็อนุญาตให้บวชเลยไหมครับ
คือตอนนั้นท่านปุกกุสาติยังไม่มีบริขาร คือบาทกับจีวรครบนะคะ ตามพระวินัยแล้วพระพุทธเจ้าจะทรงบวชให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาได้เลย แต่ในกรณีนี้บริขารยังไม่ครบ พระองค์ก็เลยตรัสบอกให้ท่านไปแสวงหาบาทและจีวรมาให้ครบก่อน
อ๋อ ต้องไปหาให้ครบก่อน แล้วท่านก็ได้ไปหาแล้วกลับมาบวชสมความตั้งใจไหมครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสลดใจนิดหน่อยค่ะ คือในขณะที่ท่านกำลังเที่ยวหาบาทกับจีวรอยู่นั่นเอง ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ท่านถูกแม่โคตัวหนึ่งคือวัวตัวเมียนะคะ เกิดคุ้มคลั่งขึ้นมา วิ่งเข้ามาขวิดท่านจนถึงแก่ชีวิตตรงนั้นเลย
โห จริงเหรอครับ น่าเสียดายมาก กำลังจะได้บวชอยู่แล้วเชียว
ใช่ค่ะ น่าเสียดายจริงๆ แต่ถึงแม้เรื่องราวจะจบลงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรับรองกับภิกษุทั้งหลาย ว่าด้วยอานิสงส์แห่งการได้ฟังธรรม และเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในคืนนั้นนะคะ ท่านปุกกุสาติ ได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีแล้ว
พระอนาคามีเลยเหรอครับ
ค่ะ เป็นพระอริยบุคคลขั้นที่ 3 สิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำ5อย่างไปแล้ว ไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกนี้อีก จะไปเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสแล้วปรินิพพานที่นั่นเลย
โอ้โห แม้จะจบลงแบบน่าใจหาย แต่ก็ถือเป็นบทพิสูจน์พลังของธรรมะจริง ๆ นะครับเนี่ย แค่การได้ฟัง ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งจริง ๆ แม้จะแค่ครั้งเดียว ก็สามารถเปลี่ยนภพภูมิ เปลี่ยนสถานะไปได้ถึงขนาดนี้ แสดงว่าศรัทธาที่ถูกทาง ประกอบกับการฟังและทำความเข้าใจคำสอนนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้เน้นย้ำให้เห็นเลยว่า การเข้าถึงเนื้อแท้ของธรรมะสำคัญยิ่งกว่ารูปแบบภายนอกหรือพิธีกรรมใดๆ และหลักการที่พระพุทธเจ้าทรงสอนท่านปุกกุสาติในคืนนั้น ทั้งเรื่องการพิจารณาธาตุ 6 หรือการรู้เท่าทันเวทนา รู้ทันความคิดปรุงแต่งต่างๆ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเราเลยนะคะ มันเป็นเครื่องมือที่เราสามารถนำมาใช้สำรวจกายสำรวจใจของเราเองในชีวิตประจำวันได้ตลอดเวลา เพื่อให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่ทุกข์ไปกับสิ่งที่เข้ามากระทบง่ายๆ
จริงด้วยครับ ฟังแล้วน่าคิดตามมากเลยครับ ถ้าเราลองมองทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา ทั้งร่างกาย ความคิด ความรู้สึกต่างๆ มองว่ามันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยของมัน ไม่ใช่ตัวเราหรือของเราอย่างแท้จริง การรับมือกับเรื่องราวสุขทุกข์ต่างๆ ในแต่ละวันของเรา มันจะเปลี่ยนไปได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าสนใจให้ลองนำไปใคร่ครวญดูนะครับ